สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
แน่นอนนะครับวันนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์นะครับสามตรงเงินแสนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้อาจารย์เชนจะมีเลขเด่นทั้งหมดห้าหลักนะครับสำหรับสามตรงเงินแสนนะครับตัวเลขที่มีโอกาสจะเข้ามากที่สุดในหลักสามตรงนะครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกคนใครจับคู่เป็นจับคู่รวยเลยนะครับวันนี้หลักเด่นจะมีทั้งหมดห้าหลักเดี๋ยวอาจารย์จะมาเขียนตัวเลขเด่นที่เขียนให้ดูก่อนทุกครั้งก่อนหวยออกทุกครั้งให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันนะครับงวดที่แล้วเข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยนะครับสำหรับสามตรงเงินแสนวันนี้ใครอยากได้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับระหว่างนี้รอพี่ๆน้องเราสักครู่เดียวนะครับสวัสดีครับจากชัยนาทด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับวันที่สามตรงเงินแสนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแล้วนะครับวันนี้รอพี่ๆน้องเราจากนะครับหลายๆจังหวัดเลยนะครับสวัสดีครับชาวนครศรีธรรมราชด้วยนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสามตรงเงินแสนมาแล้วนะครับวันนี้หลักเด่นมีทั้งหมดนะครับ ห้าหลักเลยนะครับด้านซ้ายมือนะครับของอาจารย์เชนวันนี้อาจารย์เชนมีเลขมงคลมาฝากลูกศิษย์สำหรับคนที่ติดตามอาจารย์เชนนะครับ นะครับสามตรงเงินแสนเช่นเคยนะครับหลักเด่นจะมีทั้งหมดห้าหลักคัดตัวเลขที่มีโอกาสจะเข้ามากที่สุดนะครับแล้วก็อาจารย์ก็จะจับคู่ให้ด้วยนะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่นะครับติดตามอาจารย์เชนอยู่แล้วนะครับวันนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนเลยนะครับสวัสดีทักทายกันก่อนเลยนะครับวันนี้มาช้านิดนึงนะครับสวัสดีลูกศิษย์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีสามสิบหกท่านแรกด้วยวันนี้คนละกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์กันเลยแล้วก็หนึ่งไลค์ด้วยอาจารย์ก็ขอหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ นะครับสามตรงเงินแสนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้ขอให้ได้สามตรงตรงๆเลยได้เงินล้านทุกคนเลยนะลูกศิษย์นะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเลยนะครับวันนี้เอาหลักเด่นกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากหลักที่หนึ่งกันก่อนเลยวันนี้ใครที่มาช้าดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะครับวันนี้อาจารย์จะวิเคราะห์ให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันด้านหน้าไลฟ์สดเลยนะครับ ในหลักที่หนึ่งนะครับหลักเด่นในสองสามตัวตรงเงินแสนนะครับ หลักเด่นสามตรงเงินแสนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับในทั้งหมดนี้มีห้าหลักนะครับในหลักหนึ่งออกมาก่อนใครเลย นะครับ ลูกศิษย์เตรียมปากกาจดด้วยนะครับลูกศิษย์นะเตรียมปากกาจดเลยนะครับตัวเลขที่อาจารย์คัดมานี้นะครับนั่นคือตัวเลขที่เหล่าศิษย์ดังวิเคราะห์มาฝากลูกศิษย์หลายๆคนที่ติดตามอาจารย์เชนอยู่แล้วนะครับ
อิติปิโสภะคะวะผู้ข้าขออัญเชิญองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เมืองเกตเก่า ขออัญเชิญพระพรหมเจ้าเสด็จมาณบ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาณบ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญนางพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญคุณพระพาย เสด็จมาเป็นลมปาน ขออัญเชิญคุณพญานาคราชพระองค์เสด็จมาเป็นกำไล สอยสังวาน ขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดังดวงใจผู้ข้าจะขออัญเชิญ เจ้าแห่งสวรรค์พระศิวัตนาคราทั้งร้อยแปดภาคพยาน ให้ได้เสด็จลงมาเป็นผู้รำนำพระกร ขออัญเชิญ
นะครับหลักเด่นตัวที่สามออกมาแล้วนะครับ เหลืออีกสองหลักนะครับสำหรับสามตรงเงินแสนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้อาจารย์เชนมาวิเคราะห์ให้ดูเหมือนเช่นเคยเลยนะครับสวัสดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครมีกลุ่มแชร์เข้ากลุ่มให้อาจารย์ด้วยแบ่งปันเพื่อนๆด้วยวันนี้ใครที่กดไลค์กดแชร์วันนี้ขอให้โชคดีทุกคนได้เงินแสนอีกครั้งหนึ่งนะลูกศิษย์นะนะครับได้เงินแสนเงินล้านเหมือนเช่นเคยนะครับเหมือนทุกงวดเลยที่อาจารย์แบ่งปันให้นะครับวันนี้อีกเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมอย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะจับคู่ให้นะครับเฉพาะตัวเลขที่มีโอกาสจะเข้ามากที่สุดนะครับเดี๋ยวอาจารย์ตามสูตรอาจารย์เชนนะครับวันนี้หลักเด็ดกันก่อนนะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่อยากได้ฉบับเต็มนะครับฉบับที่คัดแล้วจับคู่แล้วนะครับในเลขมงคลเก้าเซียนดังของอาจารย์เชนสมุดหนังสือเล่มนี้นะครับจะมีตัวเลขที่จับคู่แล้วนะครับในซองนี้ด้วยนะครับถึงสิ้นปีเลยนะครับลูกศิษย์อยากได้นะครับติดตามที่นี่เลย ไลน์ แอท เอส ดี เก้าสี่ตัวนะครับหรือสอบถามได้เลยนะครับ
ให้ทั่วท้องฟ้าในพื้นพิภพอานันตขอบเขต
นะครับหลักที่สามออกมาแล้วนะครับต่อไปเป็นหลักที่สี่นะครับ วันนี้อาจารย์ไม่รอช้าเลยนะครับในหลักต่อไปคือหลักที่สี่นะครับหลักที่สี่ของงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
ป่าคุ้มครองทั้งสามโลกยมโลกเทวโลกยมโล
นะครับตอนนี้ด้านหน้าของอาจารย์เชนนะครับออกมาแล้วสี่หลักนะครับตัวเลขสีน้ำเงินนะครับและตัวเลขสีแดงนะครับวันนี้มีความหมายอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูก่อนนะครับให้เขียนออกมาครบก่อนนะครับลูกศิษย์คงสังเกตดูว่ามีตัวเลขสีน้ำเงินและก็ตัวเลขสีแดงด้วยวันนี้นะครับ ตัวเลขสีแดงหมายถึงตัวเลขที่เด่นนะครับของงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับสามตรงเงินแสนนะครับตัวเลขเด่นวันนี้คือตัวหนังสือสีแดงนะครับลูกศิษย์นะนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีวันนี้คิดตรงกับอาจารย์เชนอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับวันนี้ออกมาแล้วสี่หลักเหลือหลักสุดท้ายนะครับหางสุดท้ายที่อาจารย์เชนจะจับคู่ให้ดังต่อไปนี้นะครับระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สามตรงเงินแสนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับหางสุดท้ายนะครับหางสุดท้ายลูกศิษย์ชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับในหลักสุดท้ายนี้นะครับลูกศิษย์ทายก่อนเลยนะครับหกสิบเอ็ดท่านนี้นะครับ ลูกศิษย์ชอบตัวไหนมากที่สุดหนึ่งหางนะครับพิมพ์ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะตรงกับที่อาจารย์คำนวณไว้หรือเปล่านะครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกคนถ้าตรงนะลูกศิษย์นะไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับตัวเลขที่ลูกศิษย์คิดไว้นะครับถ้าตรงขอให้โชคดีเลยนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่มาทีหลังด้วยนะครับวันนี้อาจารย์เชนนะครับนัดหมายสามตรงเงินแสนนะครับลูกศิษย์นะงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ วันนี้หลักเด่นออกมาแล้วนะครับสี่หลักเลยนะครับในหลักสุดท้ายลูกศิษย์ชอบตัวไหนมากที่สุดหลักเด่นตัวสุดท้ายนะครับ ลูกศิษย์ชอบตัวไหนมากที่สุดพิมพ์ออกมาเลยนะครับหนึ่งหางก่อนเลยนะครับ หลักสุดท้ายหลักเด่นตัวสุดท้ายนะครับลูกศิษย์คิดไว้ในใจนะครับลูกศิษย์ชอบหลักไหนในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับลูกศิษย์นะนะครับคนที่ติดตามวันนี้นะครับอย่าลืมจดด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะลูกศิษย์นะเดี๋ยวพลาดเหมือนงวดที่ผ่านมาใครพลาดงวดที่ผ่านมานะครับใครที่พลาดงวดที่ผ่านมานะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้ขอให้ถูกรางวัลอีกเช่นเคย
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่ติดตามเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูก่อนนะครับ หลักสุดท้ายนะครับลูกศิษย์นะครับใครชอบตัวไหนพิมพ์ออกมาเลยนะครับด้านหน้าไลฟ์สดของอาจารย์เชนเลยนะครับลูกศิษย์นะนะครับงวดที่ผ่านมานะครับอาจารย์จับคู่ให้แล้วนะครับสำหรับสองตรงที่อาจารย์จับคู่ให้นะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่รับชมไลฟ์สดของอาจารย์เชนอยู่แล้วนะครับก็จะไม่พลาดตัวเลขที่อาจารย์จับคู่ให้เลยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดหนึ่งนะลูกศิษย์นะนะครับแล้วก็ยินดีกับลูกศิษย์หลายๆคนด้วยนะครับคนที่ถูกรางวัลนะครับอย่าลืมไปทำบุญนะครับใส่บาตรหรือทำบุญใครที่ปล่อยนกไปปลาใครสะดวกทำบุญแบบไหนนะครับให้ไปทำบุญด้วยนะลูกศิษย์นะและก็อย่าลืมนะครับอวยพรให้พ่อปู่ศรีสุโธให้อาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็ขออ่าดลบันดาลนะครับขอโชคขอลาภกับพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาของอาจารย์เชนได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งข่าวกับสำหรับลูกศิษย์คนที่ติดตามอาจารย์เชนด้วยนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับที่จะถึงนี้นะครับป่าคำชะโนดเปิดแล้วนะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่รอติดตามนะครับรอเที่ยวนะครับสำหรับป่าคำชะโนดนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับเป็นวันเปิดวันแรกนะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่จะไปเที่ยวนะครับให้ลงทะเบียนทางไลน์หรือทาง นะครับ ทางเว็บไซต์ของคำชะโนดนะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่จะไปเที่ยวคำชะโนดนะลูกศิษย์นะนะครับ ใครที่จะไปเที่ยวคำชะโนดนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับที่จังหวัดอุดรราชธานีนะครับใครที่ยังไม่เคยไปวังนาคินนะครับหรือ เรียกสั้นๆสำหรับลูกศิษย์คนจะคงจะรู้จักเยอะเลยนะครับสำหรับป่าคำชะโนดนะลูกศิษย์นะวันนี้อาจารย์ขอแจ้งข่าวนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเป็นวันที่คำชะโนดเปิดด้วย นะครับ ใครที่จะไปนะครับให้ลงทะเบียนก่อนนะลูกศิษย์นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับป่าคำชะโนดนะครับ ป่าคำชะโนดแล้วก็นะครับอย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะครับถ้าใครไม่ลงทะเบียนนะครับก็จะไปรอที่หน้าอ่า หน้าหน้าวัดนะครับหรือรอคิวคนที่ลงทะเบียนก่อนนะครับก็จะได้เข้าก่อนนะลูกศิษย์นะนะครับอันนี้ต้องเตรียมความพร้อมก่อนสำหรับคนที่จะเดินทางไปเที่ยวหรือใครที่จะไปสักการะบูชาป่าคำชะโนดนะครับหรือพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับที่ปกปักรักษานะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ แน่นอนนะครับปีนี้นะครับปีหกสี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีถ้าคำชะโนดเปิดนะครับอาจารย์ก็จะไปทำพิธีนะครับบวงสรวงให้ลูกศิษย์เหมือนทุกปีเลยนะครับปีนี้นะครับต้องขอเลื่อนนะครับเนื่องจากอาจารย์ไม่จัดงานอะไรทั้งสิ้นนอกจาก มี ห้ามจัดงานต่างๆนะครับรวมไปถึงจัดพิธีต่างๆนะครับ สำหรับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะลูกศิษย์เนาะนะครับเป็นช่วง โรคร้ายด้วยนะครับอาจารย์ก็เลยงดเดินทางนะครับในช่วงนี้ด้วยนะครับหรือใครที่เราติดตามอาจารย์เชนอยู่แล้วนะครับหรือติดตามไปขอเลขมงคลจากสำนักดังๆนะครับน่าจะ นะครับอีก สองถึงสาม เดือนนะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่รอติดตามนะครับรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายแล้วก็ ทุกท่านฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับฉีดหมดทุกคนเลยนะครับก็จะ ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะลูกศิษย์นะนะครับวันนี้นะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่ติดตามอาจารย์เชนนะครับสามตองเงินแสนนะครับวันนี้อาจารย์ไลฟ์สดให้ดูก่อนเลยนะครับเอาละนะครับหางสุดท้ายลูกศิษย์รอกันนานแล้วนะครับเรามาลุ้นกันเลยว่าหางสุดท้ายที่อาจารย์จะเขียนดังต่อไปนี้นะครับเหล่าเซียนดังเขาวิเคราะห์ตัวไหนมาบ้างนะครับแล้วก็จะให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันนะครับว่าตัวเลขที่ให้มานะครับมีสถิติไหมนะครับแล้วก็มีตัวเลขที่ ค่อนข้างที่จะ แม่นไหมนะครับแล้วก็ครับเอาล่ะนะครับตัวเลขสุดท้ายนะครับที่ลูกศิษย์จะรอคอยแล้วก็รอคอยวันนี้นะครับ
ฟ้องความผู้ขาให้ปานสัจจาคาที สิ่งใดที่อับปีโปรดให้หลีกหนีไกลเว้น ทางจะ
นะครับหลักเด่นวันนี้นะครับมีหลักหกและหลักหนึ่งมาอีกแล้วนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับและหลักสองนะครับตัวเลขที่เป็นตัวสีแดงๆนะครับตัวเลขที่เป็นสีแดงนะครับปากกาสีแดงนั่นคือตัวเลขเด่นนะครับของสามตองเงินแสนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะลูกศิษย์นะนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีลูกศิษย์จากชัยภูมิด้วยนะครับสวัสดีทุกจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ตัวเลขออกมาครบแล้วนะครับสามตองเงินแสนนี้ไหนใครที่จับคู่ได้แล้วนะครับจับคู่เป็นวันนี้จับคู่ให้อาจารย์ทางไลฟ์สดหน่อยนะครับพิมพ์ออกมาเลยใครชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับทั้งสามตัวและสองตัวใครจับคู่เป็นจับคู่เลยนะครับใครจับไม่เป็นเดี๋ยวอาจารย์จับให้กลางไลฟ์สดหนึ่งทางนะลูกศิษย์นะเอาล่ะเดี๋ยวอาจารย์จับคู่ให้กลางไลฟ์สดเลยนะครับวันนี้เราไม่รอช้ากันเลยตัวเลขที่ได้ไปวันนี้ขอให้ได้เป็นเงินแสนเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานี่เข้าหนึ่งเจ็ดหรือเปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับตัวเลขที่อาจารย์ให้ไปนั่นคือสองตัวตรงนะครับ สองตัวตรงนะครับงวดที่ผ่านมานะครับอาจารย์ให้เจ็ดห้าและก็เจ็ดหนึ่งนะครับตัวเลขที่ได้ไปนี้นะครับไม่ได้ให้หลังหวยออกนะลูกศิษย์นะหลายสำนักเลยนะครับแล้วก็หลายคนเลยมามีหลายคนเลยมาแจ้งมาว่าอาจารย์ให้หลังหวยออกอาจารย์ไม่เคยให้หลังหวยออกนะครับอาจารย์ให้ก่อนหวยออกนะลูกศิษย์นะนะครับให้ก่อนให้ติดตามก่อนอย่างแน่นอนนะครับหรือใครที่นะครับเพิ่งดูครั้งแรกเลยนะครับเข้ามาดูได้ฟรีเลยที่หน้าไทม์ไลน์ของอาจารย์เชนนะครับพิมพ์คำว่าเชนพลศรีทานก็เห็นแล้วครับลูกศิษย์ครับเอาละนะครับหลักสุดท้ายนั้นนี้นะครับออกมาไปแล้วเป็นหลักหนึ่งนะครับลูกศิษย์นะเดี๋ยววันนี้อาจารย์เชนจับคู่ให้ละกันจับคู่เงินแสนให้เลยนะลูกศิษย์นะนะครับขอให้เป็นเงินแสนนะลูกศิษย์นะครับ นะครับวันนี้สามตรงเงินแสนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับวันนี้หลักเด่นนะครับในหลักที่หนึ่งนั่นคือหลักสี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้เปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับในแต่ละแต่ละงวดเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ในหลักสี่ของงวดนี้นะครับหลักเด่นเลขหนึ่งตัวนะครับลูกศิษย์นะ นะครับอาจารย์ให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเลข เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งหลักนะครับในหลักที่หนึ่งก็คือหลักสี่นะครับอาจารย์เด่นหลักสี่วันนี้นะครับอาจารย์ให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและหลักสองอาจารย์ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของงวดนี้นะครับและหลักหกมีโอกาสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักแปดนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหลักสุดท้ายหลักหนึ่งนะครับมีโอกาสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับถือว่าสูงเลยนะครับงวดนี้นะครับแน่นอนว่าหลักที่เด่นที่สุดลูกศิษย์คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับหนึ่งในนี้นะคือการคำนวณเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ ได้มาจากสูตรของอาจารย์เชนเองนะครับอาจารย์เชนวิเคราะห์ออกมาตัวเลขที่มีโอกาสจะเข้ามาที่สุดในสูตรของอาจารย์เชนแล้วก็มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเลขให้ลูกศิษย์ได้ดูกันแบบนี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีถูกรางวัลแบบนี้ตลอดไปกับอาจารย์เชนด้วยนะครับลูกศิษย์เนาะครับวันนี้ให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีเลยนะครับถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับลูกศิษย์เนาะ แล้วก็เลขลับแล้วก็เลขดังนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์เขียนเลขดังสองตรงให้ทั้งหมดนะครับหกหางด้วยนะครับเป็นตัวเลขที่อาจารย์คัดมาจากนะครับเป็นตัวเลขที่อาจารย์คัดมาจากวงในนะครับที่อาจารย์คัดมาจากวงในด้วย นะครับ เหล่าเส้นดังช่วยวิเคราะห์ด้วยนะครับสำหรับ สำหรับเลขดังงวดนี้นะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เชนจะขออนุญาตเขียนแคปหน้าจอทันหรือเปล่านะครับไม่ ใครไม่ทันไม่เป็นไรนะลูกศิษย์นะเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังหรืออาจารย์เดี๋ยวทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เชนจะเขียนเลขดังให้ก่อนนะครับ
ขอเชิญคุณพระพาย สันติมาเป็นลมฟาน ขออัญเชิญคุณพญานาคราช
นะครับ
พระองค์สนิทมาเป็นกำไล สอยสังวาน ขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดังดวงใจ ผู้ข้าจะขออัญเชิญ เจ้าแห่งสวรรค์พระศิวัตนาคราทั้งร้อยแปดภาคยาน ให้ได้เสด็จลงมาเป็นผู้รังนำพาพร ขออัญเชิญพระวิษณุกรรมผู้เรื่องฤทธิ์ผู้นิรมิตโรงราชพิธีให้ยาววารีสามสิบหกของจังได้เป็นเทวาลัยทอง ไว้รองรับทองเทพไทยเทวานาขออัญเชิญท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวคาตารสวิรุณหกวิรุณปากท้าวเวสสุวรรณให้ได้ สถิตคุ้มครองโรงรา ทำพิธี ขออัญเชิญพระศรีคเนศเจ้าจงเสด็จมาเป็นดังสติปัญญา แดนใดลงมาเปิดมณฑลสถานพิธีการให้สว่างกระจ่างแจ้ง ให้ทั่วท้องฟ้าในพื้นพิภพอานันตของเขตจักรวาล ผู้ข้าจะขออัญเชิญพระวิษณุนารายณ์ ผู้ที่ปกป่าคุ้มครองทั้งสามโลกยมโลกเทวโลกพรหมโลก ขอให้
นะครับวันนี้อาจารย์มีเลขดังงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากลูกศิษย์นะครับวันนี้ให้ลูกศิษย์แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นี่คือเลขดังนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวเลขที่อาจารย์คัดมาจากเซียนดังนะครับมาฝากลูกศิษย์หลายๆท่านด้วยนะครับแคปหน้าจอทันหรือเปล่า นะครับเลขดังงวดนี้นะลูกศิษย์นะแคปหน้าจอทันไหมครับ แคปทันไหมนะครับแคปไม่ทันไม่เป็นไรนะลูกศิษย์นะเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังอีกครั้งแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆเราเพิ่งกลับมาด้วยนะครับเพิ่งกลับมารับชมด้วยนะครับเพิ่งเข้ารับชมด้วย นะครับ ระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์แบ่งปันด้วยนะลูกศิษย์นะแล้วก็แชร์ไปที่หน้าไทม์ไลน์แบ่งปันด้วยนะครับลูกศิษย์นะ นะครับใครแชร์ไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับเลขดังออกมาครบแล้วนะครับทั้งสามตัวเงินแสนวันนี้ลูกศิษย์คนที่ได้ไปวันนี้นะครับแน่นอนว่าจะไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีโชคกับอาจารย์เชนแบบนี้ตลอดไปด้วย นะครับ ติดนะนะครับเอาละนะครับวันนี้กลับลาลูกศิษย์ละนะครับแล้วก็เลขมงคลของอาจารย์เชนนะครับและ เลขดังงวดนี้ด้วยใครแคปไม่ทันนะครับ ดูคลิปย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะลูกศิษย์นะนะครับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนอย่าลืมนะครับลูกศิษย์นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้รีบสั่งจองเลยวันนี้ขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับ